ถ้าเราเอาสีเบสไปทาเนี่ยนะครับ สีเบสเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการปิดพื้นผิวเนี่ยน้อยมากๆ สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับช่างเสือนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำนะครับในส่วนของการเลือกซื้อสีนะครับ สมมุตินะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อยากจะทาสีบ้านนะครับ ที่เป็นสีขาวจั๊วะนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นสีขาวจั๊วะ อาจจะเรียกว่าเราอาจจะไปเดินตามห้างหรือเดินแบบบ้านเพื่อนบ้านแล้วแต่แล้วเห็นว่าสีขาวนี่มันสวยนะครับ แล้วเราอยากจะทาสีอย่างนั้นบ้าง แล้วเราก็เลยอยากวางแผนที่จะไปซื้อสีตัวนั้นแหละที่ร้านค้าเพื่อที่จะมาทาสีบ้านเรา ช่างเสือนะครับ ก็จะขอเตือนว่านะครับ ในการเลือกซื้อสีขาวเนี่ย ควรเลือกซื้อสีให้มันถูกต้อง สมมุตินะครับ สมมุติว่าเรานะ ไปที่ร้านค้า แล้วเราบอกเขาว่า เนี่ย อยากจะซื้อสีขาวมาทาบ้านจังเลย อยากจะได้สีขาวมาทาบ้าน คราวนี้ด้วยความที่ว่าไอเรานะ ก็แบบเขาเรียกอะไรเป็นบุคคลคนธรรมดานะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ว่าเฮ้ยไอ้สีขาวเนี่ย มันมันต้องซื้อยังไง มันเป็นสีเบอร์ไหมสีติ้นไหมหรือต้องเลือกจะพัดสีหรือเปล่าไอ้เราไอ้เราไอ้เราก็ไม่รู้เนาะเราก็บอกแค่ว่าเฮ้ยเนี่ยเราอ่ะอยากได้สีขาว แต่คราวนี้บางทีอ่ะไอ้สีขาวเนี่ยช่างเสือบอกเลยว่าไอ้สีถ้าเป็นสีขาวจั๊วนะนะครับ ปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีเบอร์ในแคตตาล็อก เป็นสีที่ผลิตจากโรงงานโดยตรงนะครับ เป็นสีที่แบบว่าเป็นสียอดฮิตแต่ถ้าเราเปิดจากแคตตาล็อกของของตัวสีเนี่ย จะเห็นเลยว่าจะมีสีขาวเนี่ยเกือบทุกผลิตภัณฑ์จะมีสีขาวตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นสีเบอร์นะครับ สีจากโรงงานนี่แหละ ไม่ต้องมาผสมจากหน้าร้าน มีเป็นแบบสำเร็จรูปเลย ก็มีขนาดเท่าไหร่หนึ่งแกลลอนกับห้าแกลลอนซะส่วนใหญ่นะครับ แต่คราวนี้ครับ ข้อที่ควรระวังคือเวลาเราไปซื้อสีร้านค้าใช่ไหมครับ เราบอกจะได้สีขาว แล้วถ้าร้านนั้นนะครับ ไม่มีสีเบอร์ที่เป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเนื่องจากผลิตภัณฑ์สีเนี่ยของแต่ละแบรนด์เนี่ยของแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีเยอะมาก การที่ร้านค้าจะมาสต็อกของเนี่ยที่เป็นสีขาวสีเบอร์จากโรงงานเนี่ยทุกรุ่นทุกแบบเนี่ยเขาอาจจะไม่สต็อกหรอกครับอาจจะสต็อกแค่บางตัวที่มันขายดีเท่านั้น แต่บางตัวที่เขาขายไม่ดีเขาอาจจะไม่มีหรอก แต่เผอิญเผอิญเราดันอยากไปได้สีขาวของตัวนั่นแหละ แต่เขาไม่มีให้เรา คราวนี้บางทีนะ ไอ้นี่ช่างเสือให้ระวังเลยนะบางทีเนี่ย เขาเนี่ยก็จะเอาไปเอาเบส สีเบสเนี่ยนะครับมาให้เราเลย นะครับ อาจจะงงกันอาจช่างเสืออธิบายอย่างนี้ โดยปกติแล้วนะสีหนึ่งถังที่เราเห็นตามเชลฟ์ไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรแถววัสดุเนี่ยที่ขึ้นอยู่ที่ที่เขาตั้งอยู่ที่เชลฟ์แล้วมีราคาติดอ่ะไอ้นั่นคือสีเบส ก็คือพูดง่ายๆคือเนื้อสีอ่ะคือคือเนื้อสีถ้าเราต้องการที่ถ้าเราต้องการทาสีบ้านสีฟ้าสีเขียวสีแดงเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้เบส A หรือสีพวกเนี้ย ไปผสมกับแม่สีเพื่อให้ได้เป็นเฉดสีนั้นออกมานะครับซึ่งไอ้ตัว เนื้อสีตัวนี้แหละมันจะมีสีขาวอยู่แล้วนะครับ ย้อนกลับไปเรื่องเดิม เวลาไปซื้อสีขาวที่ร้านค้าแล้วร้านค้าไม่มีสต็อกที่เป็นสีเบอร์สีขาวบางทีเขาอาจจะลักไก่ เอาสีเบจที่อยู่ใน shelf เนี่ยมาให้เราเลย นะครับซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยเปิดมาเนี่ยมันเป็นสีขาวเหมือนกัน ใช่ไหม เราอาจจะไม่สังเกตหรอกเฮ้ยมันมันต้องมันต้องมันต้องขาวยังไงขาวจั๊วขาวด่างขาวซีดขาวอะไรเงี้ยเราไม่สังเกตหรอกเราแค่บอกว่าเราจะได้สีขาวเขาก็หยิบมาให้เราแล้วเราก็เอาไปทา คราวนี้ครับ ถ้าเราเอาสีเบจตัวเนี้ยนะครับที่ไม่ได้ผสมแม่สีเลยเนี่ย ไปทาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น สีโดยปกติในการทาสีนะครับคือเราจะทารองพื้นหนึ่งรอบ ทาสีจริงสองรอบ นะครับ แต่คราวนี้ ถ้าเราเอาสีเบจไปทาเนี่ยนะครับสีเบจเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการปิดพื้นผิวเนี่ยน้อยมากๆนะครับจากปกติเรารองพื้นหนึ่งรอบเนี่ย แล้วเราเอาสีเบจที่เป็นสีขาวไปทาเนี่ย บางทีต้องทาห้าหกรอบนะครับมันถึงจะขึ้นเป็นสีขาวจริงๆอันนี้ข้อควรระวังเลย นะครับ เวลาเราซื้อขาวจริงๆนะครับสมมติว่าเราเราต้องการที่จะซื้อสีขาวจริงๆเนี่ยก็ให้เราเนี่ยบอกเขาเลยว่าเอาสีเบอร์ที่เป็นสีขาว เอาขาวจั๊วเลยนะครับ ให้เขาเนี่ยหยิบรุ่นนั้นมาให้เรา แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับเขามีแต่เบสจริงๆนะครับก็เอาเบสตัวเนี้ยบอกเขาว่าเอาเบสตัวเนี้ยไปฉีดแม่สีสีขาว นะครับตามเบอร์ที่เราต้องการ ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าเป็นตัว Super Shield ของ ที วี นะครับ สมมตินะเป็น Super Shield ของ ที วี ซึ่งถ้าเป็นสีเบอร์สีขาวของสี Super Shield ที วี เนี่ยจะชื่อว่าตัว เอส หนึ่งร้อย นะครับถ้าเราดูจากข้างถังนี่เขียนเลยว่าเป็น Super Shield เบอร์ เอส หนึ่งร้อย อันนี้คือก็เป็นสีขาวนะครับแต่บังเอิญบังเอิญร้านค้าที่เราไปซื้อเนี่ยนะครับดันไม่มีเบอร์ เอส หนึ่งร้อย ที่เป็นสีเบอร์เขามีแต่เบส A นะครับที่เป็น Super Shield ก็บอกเขาเนี่ยให้เอาเบสตัวเนี้ยนะครับไปฉีดสูตรนะครับ จากในเครื่องผสมสีที่เป็นเบอร์ เอส หนึ่งร้อย นะครับซึ่งเครื่องผสมสีก็จะฉีดแม่สีขาวเนี่ย เข้าลงไปในเบสนะครับเพื่อให้สีเนี่ย มันขึ้นขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับทากบพื้นผิวดีขึ้น เนาะ นี่แหละสิ่งที่ควรระวังในการซื้อสีขาว ซึ่งช่างเสือก็เคยเจอประสบการณ์ตรงนี้มาก่อน ซึ่งเมื่อคือเมื่อก่อนช่างเสือก็โนะก็แบบมันก็มีความรู้เนาะ ก็อยากได้บ้านสีขาวก็ไปซื้อเนี่ย ซื้อตามร้านค้าทั่วไปเลยนะครับ เขาบอกเนี่ยไม่มีสีขาวหรอกมีเบส A สีขาวเหมือนกันเอาไปทาได้เลย ช่างเสือก็ซื้อมาซื้อมาทา ปรากฏว่าทาสองรอบสามรอบไม่ขึ้นต้องทาห้าหกเที่ยว ช่างเสือโมโหมากเลย วันนี้เพิ่งนึกได้ก็เลย อยากจะมาเตือนเพื่อนๆกันว่าเฮ้ย การซื้อสีขาวจริงๆอ่ะ ควรซื้อเป็นสีเบอร์นะ ถ้าไม่มีสีเบอร์ก็ให้เอาเบสของเขาเนี่ยไปผสมแม่สี อย่าเอาเบสเพียวๆมาทานะครับ ยังไงก็ <coughs> ช่างเสือหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เยอะนะวันนี้ ใครมีคำถามตรงไหนสงสัยหรือติดใจ หรือฟังแล้วไม่เข้าใจ ก็สอบถามช่างเสือเข้ามาได้ ช่างเสือยินดีที่จะตอบนะครับ โอเค ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างเสือด้วยครับด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่างเสือได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามกัน สำหรับวันนี้เดี๋ยวช่างเสือขอตัวไปนอนก่อน สวัสดีครับ